ร้านนี้มันมี Product Hero คืออะไร ไม่ต้องเด่นทุกตัว แต่ขอให้มี Product ที่ทำให้ทุกคนจำได้หนึ่งตัว ดังนั้นแสดงว่าอาหารทั้งหมดอ่ะที่อยู่ในร้านเรามันไม่ได้ตอบสนองว่ามันจะไปอยู่ใน Delivery ได้ เช่นสมมติของทอดบางรายการมันจะเหนียวไปถึงมือลูกค้าลูกค้าก็complain ของประเภทต้มแกงบางอย่างมันอาจจะไม่ได้เหมาะสม อาจจะเกิดวุ้นเส้นอืดมาม่าอืด คุณจะต้องมีวิธี packing ของยังไง บางร้านอาจจะเป็นคาเฟ่บิงซู ถ้าคุณไม่มีรูปแบบขั้นตอนการทำงานหรือ packing ที่ดีมันก็จะส่งผลในระยะยาวได้เมื่อถึงลูกค้า
สวัสดีครับ ผมดร.พีนะครับ ระพีรัตน์ธัญวัฒน์พรกุล วันนี้เราอยู่ในรายการ The Practical นะครับ Zoomtopia เราจะพาพวกเราซูมไปหาแขกรับเชิญที่น่าสนใจ ไปดูว่าเขามีวิธีคิดวิธีการหรือวิธีการรับมือกับปัญหาอย่างไรนะครับ วันนี้ผมก็ได้รับเกียรติจากเพจเพื่อนแท้ร้านอาหารนะครับ แอดมินต่ายนะครับ วันนี้จะมาร่วมวงเสวนากันในเรื่องร้านอาหารจะต้องลุยยังไงในวิกฤตการณ์โควิด แล้วจบโควิดแล้วร้านอาหารเหล่านี้จะต้องรับมือยังไงต่อไป สวัสดีครับน้องต่ายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ให้น้องต่ายแนะนำตัวนิดนึงครับ เป็นใครมาจากไหนเผื่อหลายๆท่านอาจจะยังไม่ได้รู้จักนะครับผม
ครับพี่ ก็ชื่อพรชัยนิตเมธาวงศ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อต่ายครับ ปัจจุบันก็ผมเป็น co-founder เพจร่วมกับแอดมินอีกท่านหนึ่งนะครับ ชื่อเพจเพื่อนแท้ร้านอาหารนะครับ
ครับ ครับ
เป็นเพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจร้านอาหาร เราทำเพจนี้มาประมาณสัก 4-5 ปีละ นะครับ แล้วก็ ประสบการณ์ทำงานผมทำอยู่สายอาหารมาตลอดตั้งแต่ตอนจบมาเลยนะฮะก็เคยทำอยู่ที่แมคโดนัลล์ครับ ทำอยู่ในเครืออิชิตันกรุ๊ปนะครับ จะมีร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ แล้วก็ทำอยู่ที่แบรนด์แซบอีลี่ครับ เราก็มาดูที่แบรนด์กาโต้เฮาส์จากนั้นก็ทำเป็น consult ที่ต่างๆครับ ก็เคยร่วมงานกับพี่อู๊ดชาบูอู๊ดเป็นต่อ นะฮะ แล้วก็ปัจจุบันมาดูให้กับแบรนด์คิงคองยากินิกุนะครับ ก็เป็นคิงคองกรุ๊ปแหละ มันมีชิบูย่าชาบูมงก๊กด้วย
ด้วยความที่อยู่ในแวดวงร้านอาหารมาตลอด ผมว่าเอาแบบกลางๆนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกร้านเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะกระทบกับเรื่องโควิดไม่มากก็น้อย
ครับพี่
ต้องถามว่าจากที่เราทำเพจแบบนี้มาเนี่ย สิ่งที่เราเจอในช่วงวิกฤตตอนนี้พรรคพวกเราเนี่ยส่วนใหญ่เขาบ่นในเรื่องอะไรบ้างครับ
ครับ บ่นแน่นอนเรื่องยอดขายก่อน
ครับ
เพราะยอดขายมันส่งผลกับกระแสเงินสดในกระเป๋า พอเวลายอดมันไม่มีปุ๊บจาก fixed cost ค่าใช้จ่ายมันเดินในทุกๆวัน มันก็ทำให้สภาพคล่องทางการเงินไม่ดี แล้วมันมองไปถึงอนาคตได้ว่าเฮ้ย ถ้าอีก15วันอีก30วัน ถ้าไม่มีเงินเข้ากระเป๋าเนี่ยกูเจ๊งแน่เลย ดังนั้นเรื่องแรกที่ทุกคนจะบ่นกันก็คือเรื่องยอดขายก่อน
ถ้าเรื่องยอดขายเสร็จแล้วทางแก้ไขครับเขามีตอนนี้ผมอยากได้ไอเดียเพราะว่าคนที่ฟังอยู่เนี่ยอย่างมนุษย์เงินเดือนในเพจผมเนี่ยก็มีหลายคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าครอบครัวเป็นเจ้าของร้านอาหาร
ครับ ครับ
ตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่เฮ้ยก็ไม่รู้มันจะจบยังไงปัญหายอดขายตกต่ำมันจะมีวิธีพลิกเกมระยะสั้นไหมฮะ
ถ้าในระยะสั้นจริงๆ ทุกคนก็จะเข้าแพลตฟอร์ม หรือว่าเปลี่ยน new business model ตัวเองเริ่มไปทำ delivery นะครับ หลายๆร้านเริ่มผันตัวเองแล้วแบบของในเครือผมเนี่ยใน King Kong นะครับ เราเป็นบุฟเฟ่ทั้งหมดเลย3แบรนด์ เราก็ โชคดีที่เราเห็นปัญหามาตั้งแต่ประมาณปลายปีละ และเดือนมกราเราก็เริ่มทำโมเดล Delivery แล้วเราก็ได้ปล่อยมาตั้งแต่กลางเดือนมีนา ทำให้เราปรับตัวทัน แต่สำหรับใครที่มาเจอปัญหาและช็อกอยู่เนี่ย ผมก็บอกว่าไม่ต้องตกใจมันมีแบรนด์ใหญ่ๆหลายแบรนด์เลยที่ผมรู้จักแล้วก็ช็อกเหมือนกันว่าเฮ้ยนี่เราไม่มีหน้าร้านแล้วหรอ เรามีสาขาเป็นแบบเป็นร้อย แต่วันเนี้ยเราไม่มีจุดขายหน้าร้าน ไม่เคยคิดว่าเราต้องมาปรับตัวเข้ากับ
อืม
Delivery สิ่งที่ต้องทำคือรีบตั้งสติ และรีบมองดูว่าเฮ้ยเราจะเข้าไปสู่ช่องทางการขาย Delivery ได้รูปแบบไหน ส่วนใหญ่ที่ผมจะเจอนะครับ ก็คือว่าทุกคนจะคิดว่าเฮ้ยกูเข้าแพลตฟอร์ม Delivery เลย โดยที่เอาทุกเมนูยัดลงไป แต่อย่าลืมนะฮะ Delivery มันคือการ cooking อาหารเสร็จตอนนี้แล้วอีกประมาณ 30-45 นาทีลูกค้าได้ทาน ดังนั้นแสดงว่าอาหารทั้งหมดอ่ะที่อยู่ในร้านเรามันไม่ได้ตอบสนองว่ามันจะไปอยู่ใน Delivery ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เช่นสมมุติของทอด บางรายการมันจะเหนียว ไปถึงมือลูกค้าลูกค้าก็ complain ของประเภทต้มแกงบางอย่างมันอาจจะไม่ได้เหมาะสม อาจจะเกิดวุ้นเส้นอืดมาม่าอืด คุณจะต้องมีวิธี packing ของยังไง หรือของบางอย่าง เช่นประเภทของแช่เย็นบางร้านอาจจะเป็นคาเฟ่บิงซู ถ้าคุณไม่มีรูปแบบขั้นตอนการทำงานหรือ packing ที่ดีมันก็จะส่งผลในระยะยาวได้เมื่อถึงลูกค้า อาจจะไม่ทำให้ไม่เกิดการ repeat ซ้ำของตัวผู้บริโภค ดังนั้นให้กลับมาเลือกก่อนว่า ถ้าคุณจะเข้าแพลตฟอร์ม Delivery เมนูอะไรบ้างที่สามารถเลือกเอาไปลงได้ ไม่จำเป็นต้องไปเอาลงไปทั้งหมด หลายๆร้านอาหารเรา
อ่า ครับ
เหมือนเราไม่ได้เลือกว่าเฮ้ยเราอยากกินอาหารร้านนี้ แต่เวลา mindset เราจะเลือกกิน Delivery อะไรบางอย่าง เหมือนเราจะนึกขึ้นมาก่อนว่าร้านนี้มันมี Product Hero คืออะไรไม่ต้องเด่นทุกตัว
อืม
แต่ขอให้มี Product ที่ทำให้ทุกคนจำได้หนึ่งตัว
ถ้าทำแล้วทำไม่ดีอาจจะทำลายตัวเองได้เร็วกว่าเดิมด้วยซ้ำใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ฮะ มันก็ควรจะถูกคัดเลือกฟิลเตอร์ดูก่อนว่าไหนไปได้บ้างอันไหนไปไม่ได้ แล้วก็สำคัญสุดอยากให้มี Product Hero จริงๆ ให้ตัวเราอ่ะเปลี่ยนจากมุมมองในเจ้าของกิจการไปเป็นผู้บริโภคว่าทำไมฉันต้องสั่งอาหารร้านคุณ การทำยากินิกุหรือว่าหมูกระทะมันยากในการที่จะ Delivery ให้ลูกค้าทำที่บ้านยากกว่าชาบู เพราะชาบูมันมีแค่ไอน้ำแต่ปิ้งย่างมันมีเขม่า
มีหม้อจบ
นะครับทำให้แบบคนที่อยู่ในคอนโดส่วนใหญ่ในกรุงเทพอ่ะจะตัดทิ้งเลย
อืม
option นี้ ดังนั้นเราก็ไม่มองว่าเฮ้ยเราเป็นยากินิกุเราต้องขายยากินิกุแต่เรามองแค่ว่าเรามี product ที่ดี แต่ product เหล่านี้มันสามารถไปทำเป็นเมนูอะไรได้บ้าง มันก็เลยเกิดเป็นข้าวหน้ากะเพราต่างๆที่ใช้วัตถุดิบภายในร้านเอาไปทำ แล้วเราก็วางในเรื่องของเทคนิคเรื่องวางเรื่องของโปรโมชั่นทางการตลาด เช่น กุ้งแม่น้ำเผา นะครับ เราก็จะทำเป็นโปรโมชั่นซื้อครึ่งกิโลแถมครึ่งกิโล
อืม
ในภาพจำของคนนะครับ ถ้าผมขายกุ้งแม่น้ำในราคากิโลละ490มันก็ดูว่าโอเคละ เพราะว่าสำรวจตลาดมาจะอยู่ที่ประมาณโลละ650ถึง700ปลายๆ เราก็รู้สึกว่าเราก็ถูกแล้ว แต่ภาพของคนเวลาสั่ง Delivery ครับในตลาดพวกแพลตฟอร์มต่างๆ มันจะถูกนำเสนอคำว่า1ฟรี1ลด 50% ซื้อเซตนี้แถมอันนี้ ถ้าผมลงตลาดด้วยคำว่า 490 อ่ะ มันก็ดูแบบทั่วๆไป ก็เลยเปลี่ยน mindset ครับ ไม่ขาย1โล 490 แต่ขายครึ่งกิโล 490 และซื้อครึ่งโลแถมครึ่งโล
อืม
มันก็ทำให้ดูว่าดึงดูดกว่า ในเครือของ King Kong Group เราก็มีชิบูย่าชาบู แล้วก็เล่นเทคนิคเดียวกัน ก็มีเมนูที่เป็นข้าวหน้าด้งต่างๆ ก็เราจะเลือกมาอยู่ประมาณสัก 4 ตัว ที่เป็นโปรโมชั่นซื้อ1ฟรี1ที่เราวางโครงสร้างราคาไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
นั่นหมายความว่า เราเนี่ยอย่า over consumption เนาะถ้าเป็นผู้บริโภค
ครับ
คือเขาก็ต้องคิดมาแล้วแหละไม่งั้นเขาก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ซื้อซื้อแต่พอดีแต่ข้อดีมันก็มีนะครับในมุมของผู้บริโภคเนี่ย ว่า เราอาจจะได้ความรู้สึกว่าได้ของถูกและดีเนาะ
ครับ
แต่ถ้ามาฟังแบบนี้แล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกไหมว่าเออ การเทคนิคการขายแบบนี้มันเอาเปรียบเรานี่หว่า
มุมหนึ่งของผมก็คือว่าตอนแรกอ่ะผมอาจจะต้องการตั้งราคาสุดท้ายที่มันจบอ่ะให้ถูกกว่าในท้องตลาดด้วยคำว่าได้คุณภาพที่ดีเหมือนการที่มาทานที่ร้าน ผมก็เลยมีการสำรวจตลาดก่อนว่าไอ้กุ้งแม่น้ำไซส์ที่ผมใช้อยู่เนี่ย ในท้องตลาดเวลาเขาขายกันอ่ะเขาขายกันกิโลละเท่าไหร่เวลาแบบเผาแล้ว ที่เวลามีแบรนด์ด้วยมีชื่อร้านด้วย ก็อย่างที่บอกครับมันอยู่ที่ราคาแบบ500 600 700ปลายๆ เราก็เลยคิดว่าเฮ้ย ในช่วงวิกฤตเนี่ยเราไม่ได้อยากได้กำไรเยอะเราอยากได้กำไรแค่พอเลี้ยงพนักงานในองค์กร ไม่ต้องมีกำไรเข้าบริษัทดังนั้นเราก็เลยโอเคเราจบที่1กิโล490ไม่ต้องไปขายเหมือนคนอื่นเขากิโลละ600-700ดังนั้นผลลัพธ์สุดท้ายปุ๊บผู้บริโภคก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
ก็ถูกกว่าเจ้าอื่นเป็นโลหนึ่ง100-200เลยในไซส์กุ้งขนาดนี้
กิมมิคของแต่ละคนเนี่ยก็ต้องพยายามคิดจาก product ที่เป็นฮีโร่ของตัวเอง
ใช่ของผมก็อาจจะเป็นแบรนด์ที่มีต้นทุนของวัตถุดิบที่ดีหน่อยเพราะเรามีหลายสาขา volume ในการซื้อของเราเราซื้อเป็นตัน
อืม
ดังนั้นของของเราอ่ะมันคัดสเปคมาแล้วคุณภาพมันได้ราคามันก็ย่อมเยา พอเวลาเราเล่นเกมในตลาดเนี่ย point เราที่เราต้องการคือโอเคเราต้องการแค่ให้พนักงานมีรายได้ไม่จำเป็นต้องเอา profit มาทัดสุดท้ายเข้าองค์กรขอแค่องค์กรไม่เจ็บตัวพนักงานอยู่ได้เราเพียงพอแล้วเราก็มีนโยบายหนึ่งว่าแบบเราจะทำยังไงในเรื่องของโครงสร้างต้นทุนต่างๆที่เราต้องจ่าย fixed cost เดือนนึงละเดือนละหลายล้านเราก็เลยมองว่าโอเคเราเริ่มตัดเราเริ่มลดเราเริ่มเปลี่ยนจากพวกสิ่งที่เราไม่ต้องแตะต้องเรื่องคนเช่น
ครับ
ขอการลดค่าเช่าเครื่องทำน้ำแข็งขอการลดค่าเช่าเครื่องล้างจานขอ ยกเลิกหรือว่าขยายช่วงเวลาการทำเกี่ยวกับการทำความสะอาดแมลงปกติเราบอมแมลงทุกเดือนซึ่งค่าใช้จ่ายมันสูงเราก็ห่างมันออกมาหน่อยเป็น2เดือนครั้งเราเริ่มติดต่อศูนย์การค้าเพื่อขอลดค่าเช่าหรือว่ายกเลิกค่าเช่าเลยบางเจ้าอาจจะไม่ยกเลิกให้บางเจ้าอาจจะไม่ลดให้เราก็ขอแค่ให้เราได้หมุนกระแสเงินสดนิดนึงเดือนมีนาขอจ่ายเดือนพฤษภาเดือนเมษาขอจ่ายเดือนมิถุนา
อืม ครับ อืม อืม อืม
การเจรจาเพื่อขยับให้องค์กรมีกระแสเงินสด เพื่อให้ได้เอากระแสเงินสดเนี้ย ไปจ่ายกับพนักงานที่กำลังรอเงินเดือนอยู่เราก็มีวิธีการขยับแบบนี้ส่วนถ้าถามว่าแบบเฮ้ยแล้วคุณไม่เอาพนักงานออกเลยเหรอไม่มีรายได้ก็คงพูดยากว่ามันไม่ได้มีพนักงานออกแต่เราบอกว่าเราเปลี่ยนเป็นวิธีการลดวันทำงานของพนักงานลง
อืม อืม
นะครับที่แท้เนี่ยพนักงานเรามีอยู่18คนทุกคนอาจจะทำงาน30วัน รับเงินเดือน30วันอาจจะทำ26วันบ้างเพราะหยุดสัปดาห์ละวัน เราก็เปลี่ยนเป็นว่าอย่างนั้นพนักงานทำงานจาก26วันเราขอลดลงเหลือวันทำงานเพียง20วันมันคือการตกลงเจรจากันแล้วซึ่งพนักงานทุกคนก็โอเค
อืม
happy ที่จะรอดไปพร้อมๆกันอันนี้คือมุมข้อดี ของพนักงานในบริษัท ไม่มีใครเลยที่แบบพี่หนูไม่เอาหนูอยากได้ทำงาน30วัน แต่ทุกคนบอกว่าเข้าใจค่ะพี่เพราะเรามีพนักงานประมาณ
อืม
400-500 คน
อืม
ถ้าเราให้ทุกคนรอดด้วยเงินเดือนเต็ม30วันหมดมันก็จะไม่รอด
ครับ
แต่ถ้าเอา250คนรอดอีก250คนไม่รอด วันที่เรากลับมาได้บริษัทก็ไม่รอดเพราะว่าพนักงานเราไม่พอ
อืม
ทุกคนเข้าใจกันว่าโอเคอย่างนั้นเราเจียดเนื้อตัวเองนิดนึง
ใช่
และเราก็รับเงินเดือนน้อยลงนิดนึงแต่เราบริษัทก็จะติดต่อในเรื่องของ
ครับ
HR ทำเรื่องของมาตรา33เพื่อไปรับเงิน 50% ระยะเวลา 60-90 วัน
ครับ โอ้ผมชอบมากเลยว่าด้วยมุมมองของน้องเนี่ยวิธีการก็คือว่าเลือดเราอะไหลอยู่แล้วแต่พยายามชะลอให้มันไหล
ครับ
ออกไปให้น้อยที่สุด
ครับ
และการที่ทำให้เลือดในธุรกิจไหลออกไปน้อยจริงๆมันใช้ได้กับทุกธุรกิจเนาะ ส่วนสองส่วนที่เราต้องทำก็คือในส่วนของกระแสเงินสดในธุรกิจสองกระแสเงินสดที่เราต้องคิดเผื่อพนักงานด้วย
ครับพี่
ถ้าเราหักด้ามพร้าด้วยเข่าไม่ให้เขามีทางรอดเลยเนี่ย
ใช่ฮะ
วันที่ธุรกิจกลับมาเราก็จะไม่เหลือใคร
อืม ใช่ครับ
ทางกลับมาคือว่าถ้าเราจะให้พนักงานรอดแต่เราไม่รอดมันก็ไปไม่ได้เหมือนกัน
ใช่มันจะล้มทั้งกระดานคราวนี้มันจะเจ็บ500 คนเจ็บหมด มันไม่ใช่แค่500คนมันมีครอบครัวอีก
อ่า ใช่500ครอบครัวบวกกับซัพพลายเออร์เราอีกใช่ไหมซัพพลายเออร์เราอีก
ใช่ ใช่ซัพพลายเออร์อีกถูกต้องเลยพี่
ในมุมมองการทำร้านอาหารแบบนี้ผมอยากให้ทุกคนเนาะที่ฟังเราอยู่เนี่ยอยากให้มีแนวคิดอย่างนี้ต่อให้วันหนึ่งวิกฤตมันจบไปแล้วเนี่ยอยากให้คิดถึงเรื่องนี้ให้มันสำคัญชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าผมว่าการทำธุรกิจ คำตอบสุดท้ายมันไม่ได้คำเท่ากับคำว่ารวยนะ
อืม
มันน่าจะเท่ากับว่าความสุขของทุกๆ value chain ที่ทำงานร่วมกันทั้งหมด คนแรกก็คือลูกค้าได้กินในสิ่งที่เราตั้งใจให้เขากิน
ครับพี่
คนถัดมาคือคนทำภูมิใจในสิ่งที่ทำ คนทำก็คือทั้งเจ้าของทั้งทีมงานนั่นแหละได้ทำในสิ่งที่ลูกค้าอยากได้
อืม
คนถัดมาก็คือซัพพลายเออร์ของเราคู่ค้าของเราได้ช่วยเกื้อหนุนในธุรกิจเราอ่ะเป็นธุรกิจที่ลูกค้าอยากมาใช้บริการ
ครับ ใช่ครับ
ผมชอบมากเลยจริงๆผมไม่ว่าแนวคิดแบบนี้มันจะมีแต่ บางวงการเท่านั้นแต่บังเอิญได้ยินจากน้องเนี่ยผมก็รู้สึกว่า
ครับพี่
มันเป็นเรื่องที่อยากให้ถูกปลูกฝังไว้เลยใน DNA ว่าถ้าวันหนึ่งวันใดที่เราจะคิดทำธุรกิจอ่ะอยากให้คิดแบบนี้ตั้งแต่วันที่เริ่มต้นธุรกิจ
ก็ยินดีที่ตรงนี้น่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนแล้วก็ จากการที่คุยกับ คนที่มาปรึกษาในเพจหรือคนที่มาเรียนกับผมเนี่ย ก็มีหลายๆคนที่ทำคล้ายๆกันแหละ บางร้านอาหารก็เลือกที่จะเปิด Delivery
ครับ
โดยที่ สมมุติเขาขายได้ 50,000 บาทรายได้ 50,000 บาทหักต้นทุนอาหาร หักค่าน้ำค่าไฟเสร็จปุ๊บเงินที่เหลือเท่าไหร่พนักงานที่เข้างานวันนั้นเอาไปให้หมดเลย
อืม
ก็มีคือพนักงานรู้อยู่แล้วว่าฉันจะไม่ได้เงินเดือนเท่าเดิมหรอกแต่ถ้าวันนี้ฉันขายได้เท่าไหร่คุณก็ได้เงินกลับไปเท่านั้นโดยเงินทั้งก้อนเนี่ยไม่มีส่วนไหนเลยที่เข้าบริษัทนอกจากขอหักแค่ ค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ต้นทุนอาหารพอดีทางเราอ่ะกำลังจะทำ new business model ที่เราเห็นจากวิกฤตตรงนี้หนึ่งตัวแล้วเราอันเนี้ยน่าจะแชร์ได้ว่า สังเกตดีๆเวลาคนซื้อของ delivery อะครับ หลายๆคนน่ะอยากจะซื้อของให้มันจบภายใน หนึ่งร้านอาหาร
ครับ
มีคาวมีหวานมีดื่ม
อืม
แต่ทำไม delivery อะแพลตฟอร์มทุกคนเลยอะมันมีแต่คาว เวลาซื้อคาวก็ต้องซื้อเจ้าหนึ่งเวลาซื้อหวานก็ต้องซื้อเจ้าหนึ่งเวลาอยากจะดื่มชาหรืออยากดื่มชานมก็ต้องไปอีกเจ้าหนึ่งทำไมร้านเรามันไม่
ครับ
one stop service คุณอาจจะได้ค่า spend ต่อบิลที่มันสูงขึ้นที่แทนลูกค้าอาจจะซื้อแค่ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวหนึ่งกล่อง40
ครับ
บาท อ่ะตายไปร้านคุณมีชาไทยเย็นกาแฟเย็นโกโก้เย็นคุณก็ได้อีก25
อืม
บาท หรือคุณอาจจะมีขนมไทยหรืออะไรก็ได้ที่มันเน้นเรื่องของ shelf life ที่มันเก็บได้อย่างน้อยแบบ3วัน5 วันอย่าเอาวันต่อวันมาเดี๋ยวอาจจะช็อกได้ว่าซื้อมาแล้ว
ครับ
waste นะครับลอง match ให้มันจบ ภายในหนึ่งอิ่มครับผมว่าค่าเฉลี่ยต่อบิลมันจะสูงขึ้น
ไม่งั้นเราจะเจอปัญหาอย่างทุกวันนี้เราสั่งอาหารหนึ่งมื้อหลายร้านเหมือนที่น้องว่า
ใช่ครับ
LINE MAN คนนี้มาแล้วลงไปแล้ว อีกไลน์แม่งยังไม่มาเราก็ต้องขึ้นมาก่อน สักพัก
อืม
อีกไลน์มาแล้วก็ลงอีกรอทำไมล่ะข้างล่างแม่งน่ากลัวจะตายตรงนี้ <laughs> ก็ต้องแบบ
รออีกเสียเวลา ใช่ เออใช่ไม่อยากไปรอ
ใช่ก็เลยจะกลายเป็นว่าตอนนี้ไม่รอแล้วก็คือมึงกองมันงั้นแหละก็จะมี
อืม
นิติบุคคลก็จะมีพื้นที่ให้วางไว้
ครับ
แล้วเราก็ลงไปเอา
อ๋อ เนี่ยแหละผมก็เลยมองว่ามันเป็นโอกาสนะถ้าอยากมองว่าเป็นโอกาสที่แทนเราจะขายแต่อาหารคาวคุณก็ one stop ให้แม่งจบเลย ทำเครื่องดื่มอะไรก็ใส่คงใส่ขวดเดี๋ยวนี้ผมก็เริ่มเห็นหลายๆแบรนด์เริ่มมีการ
อืม
collab การเอานู่นเอานี่มาเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะเริ่มเห็นว่ามันจะ one stop service ได้จริง
เฮ้ยแต่ไอเดียน้องพูดอะถูกกำลังตอนแรกกำลังจะสวนเลยนะว่า การที่เราอยากจะทำหลาย ๆ แบบเนี่ยเราก็จะมีปัญหาเรื่องกับ hero menu ละ hero menu เราคือก๋วยเตี๋ยวไก่เงี้ยแต่เรากระแดะทำก๋วยจั๊บทำข้าวมันไก่ทำอะไรเงี้ยซึ่งเราอาจจะไม่ได้เป็นตัวหลักของเราเงี้ย
ครับ อ่า อ่า มันไม่ได้ตัวหลักครับ
จริง ๆ ใช้ระบบ co แล้วก็ collab แบรนด์ดีกว่า
อืม
เช่น สมมติบอกว่า ผมอยู่ยานาวา ผมแม่งเด่นเรื่องก๋วยเตี๋ยวเรือ แต่ผมบอกว่าเฮ้ยอยากจะช่วยเพื่อนที่ทำแล้วเราทำแล้วเราไม่รู้สึกลำบาก
ครับ อืม
อาจจะเอาใครก็ได้
ครับ
เอาของเขามาขายด้วย อย่างเงี้ย
อืมช่วยกัน
ใช่
manpower คนแรงงานก็จะใช้เท่าเดิมแต่ช่องทางการขาย
ถูก
วาไรตี้ของเมนูมันเยอะขึ้น
ถูก แล้วก็ไม่ต้องตัดราคาเขาด้วยเนาะ ดีกว่า
ใช่ก็ช่วยกันวันก่อนผมเพิ่งไปหา ลุงคนหนึ่ง ร้านเรือนจะลุงเหมียว
ครับ
นะครับเราได้คุยกันอยู่ลุงก็บอกว่าเนี่ยลุงกำลังหาวิธีอยู่เพราะว่า มีคนอยากกินไข่พะโล้ลุงเยอะมาก นะครับลุงก็กำลังดูว่าแบบเอ๊ะกระบวนการไหนที่ลุงจะส่งไข่พะโล้จากอยุธยาเนี่ยยิงไปถึงเชียงใหม่ได้ทุกคนตอนเนี้ย
อืม
เราเริ่มปรับตัวกันละอันนี้เหมือนเป็นการแชร์ให้เห็นว่าเฮ้ยคนรอบตัวที่ผมรู้จักตอนเนี้ย จะร้านเล็กร้านใหญ่เริ่มเห็นปัญหาเดียวกันแล้วว่า ถ้าจบโควิดกลับมาเดินในเกมเดิมมันไม่ได้แล้วเพราะมันไม่มีความปลอดภัยอีกแล้ว
อืม
มันต้องหาช่องทางการทำรายได้เพิ่ม
ผม ร้านอาหารทุกคนเนี่ย ที่มี hero menu แล้วจับกันเป็น community แล้วหาคนรับทำ freeze อย่างเดียวให้พวกเขาอะ เป็นตัวกลางที่ทำ freeze อาหารให้อย่างเดียว แต่ต้องอยู่ใกล้ๆกันนะ ทำ freeze ให้อย่างเดียวเลย
อืมอืม
แล้วถ้าเกิดว่าสามารถทำได้ถึงขนาด freeze เสร็จดูแลเรื่องการจัดส่งขายออนไลน์ให้กับร้านค้าพวกนี้ด้วย
อืม
เป็นช่องทางให้ด้วยเลย แล้วมีค่า fix fee อยู่ในนั้นน่ะ
อ่าดีเลยนะ
จบเลย แต่อย่าไปขยายใหญ่โตเอาแค่สมมติกี่ร้านน่ะรวมกันเป็น
ใช่ครับ
hub อยู่ที่นี่ที่เดียว
ครับ
ไม่ต้องใหญ่ใหญ่จนเทอะทะ
อืม
แล้วก็ไม่ต้องเล็กถึงขนาดอยู่ไม่ได้
ครับ
มันต้องมี optimum size อยู่กระบวนการหนึ่งแหละ ถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ย
อืม
expertise มันไม่จำเป็นต้องทำอาหารเป็น
ครับ
expertise ก็คือ food processing idea
อืม
แล้วก็ delivery สุดต้องให้ถึงให้เร็วที่สุด
ครับ
แล้วก็ดูแลเรื่องของ logistics การรับ handling พวกลูกค้าติดต่อมา เขาก็เหมือนจะเป็น marketplace ของ community เนี่ย อาจจะมีทั้งหมด
ครับ
20 ร้านอยู่ในนี้ 60 hero menu ซึ่งสามารถสั่งแบบ
ครับ
frozen ได้ อย่างเงี้ย
ครับ น่าจะเป็นทางออกที่ดีพี่อันนี้ ทำได้ดีเลย
ให้กำลังใจพี่ๆน้องๆ SME หรือคนที่เป็นเจ้าของกิจการหน่อยครับ
ได้ครับก็ ในทุกๆวิกฤตอะผมว่าทุกคนเครียดหมดแหละมันไม่มีใครไม่เครียดหรอกแต่ก็อยากให้รู้ว่ามันก็ต้องผ่านไปด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งเราคงไม่สามารถที่จะแบบ ทำให้ ธุรกิจเราเหมือนเดิมได้ภายในระยะเวลาไม่กี่วันไม่กี่เดือน นะครับมันเป็นไปตามสภาพตามกลไกแหละแบบพวกผมอย่างเงี้ยก็รู้อยู่แล้วว่าในวันที่เปิดได้สมมุตินะครับ วันที่1พฤษภามันเปิดได้ ซึ่งอันนี้นอกเรื่องนิดนึงเพราะว่าผมเชื่อว่ามันเปิดได้วันที่1พฤษภา แต่เปิดได้วันที่1ปุ๊บเนี่ยผมกลัวสิ่งต่อไปว่า
อืม
ทุกคนออกมา celebrate กันชิบหายแล้วมึงคราวนี้ติดโรค ตัวเลขแม่งพุ่งพอตัวเลขแม่งพุ่งปุ๊บคราวนี้รัฐบาลบอกต่อเลยว่าโอเคครับเมื่อผมเปิดให้ออกมากันเสร็จปุ๊บทุกคนมีการติดโรคอัตราตัวเลขมันสูงขึ้นคราวนี้เคอร์ฟิว24ชั่วโมงชิบหายกันหมดเลยนะ
คราวนี้ปิดยาวกว่าเดิมอีก
ผมอะ ใช่ซึ่งตอนนี้ผมบอกความรู้สึกส่วนตัวว่าแม่งมี sense ว่ามีโอกาสออกเหรียญนั้น นะครับโอเคก็ในวันที่มันกลับมาได้ครับผมเชื่อว่ารายได้มันยังไม่กลับมา 100% ดังนั้นอยากให้ทุกคน ค่อยๆมองในเรื่องของการโตของยอดขายบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวยังไงลูกค้า celebrate เยอะแน่เรายังไงยอดขายดีเอาพนักงานอัดมาเยอะๆ เอาต้นทุนอาหารอัดมาเยอะๆทำการตลาดเยอะๆนู่นนั่นนี่สุดท้ายกลายไปแบบเมื่อมันไม่เป็นไปตามสิ่งที่เราคิดขึ้นมามันจะ fail หนักยิ่งกว่าเดิมแล้วคราวนี้มันจะอาจจะรุนแรงกว่าเดิมด้วยบางคนแม่งทุบหม้อข้าวหม้อแกง
อืม
ออกมาเพื่อจะมารอลุยเพื่อโกยอย่าลืมว่าทุกคนก็ต้องโกยเหมือนกัน chain restaurant ก็ออกโปรโมชั่นออกการตลาดแน่นอนวันที่1
อืม
เขาก็ต้องดึงลูกค้าเข้าแบรนด์ของพวกเขาและถ้าเราเป็น SME ระดับเล็กมันก็มี feeling เหมือนคนรอกินน้ำใต้ศอก
อืม
ดังนั้นใช้สติเยอะๆนะครับมอนิเตอร์กันรายวันนะฮะลูกน้องตัวเองถ้าเป็นไปได้อย่าตัดทิ้ง วันนี้เขา อยู่กับเราเขาร่วมทุกข์ร่วมสุขบางคนอาจจะมีพนักงานตั้งแต่ล็อตแรกในวันเปิดร้าน นะฮะอย่าเพิ่งแบบรู้สึกว่าเฮ้ยกูต้องตัดแขนตัดขาก่อนทำเหมือนที่ผมแนะนำในช่วงแรกไปว่า ลองเจรจาลองคุยดู รายได้ลดลงแต่วันหนึ่งเราจะรอดไปพร้อมๆกัน ของผมก็มีแผนไว้ว่า ผ่านเดือน5เดือน6เดือน7ประมาณเดือน7หรือเดือน8นะครับทุกคนพนักงานจะควรจะได้รายได้กลับมาเท่าเดิมทั้งหมด500ชีวิต นะครับเราก็
ครับ
ควรจะรักษาตรงนี้ไว้
ฝากร้านเลยครับใครที่สนใจจะแวะเวียนไปหาแอดมินต่ายจะไปพูดคุยเรื่องของอยากเปิดร้านอาหารหรือจะแก้ปัญหาร้านอาหารติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับ
<chuckles> ได้ครับยินดีครับก็ติดต่อได้ครับที่เพจเพื่อนแท้ร้านอาหารเลยครับก็ติดต่อมาทาง inbox ก็ได้ครับหรืออาจจะไปเรียนในหลักสูตรของพอดีผมทำงานร่วมกับแมคโครครับมันจะมี เว็บไซต์ Makro Horeca Academy เว็บเนี่ยถ้าเรามีรหัสบัตรสมาชิกแมคโครอยู่ครับก็เข้าไปเรียนหลักสูตรคอร์สออนไลน์ได้ฟรีมีอยู่ณตอนนี้ประมาณ13หลักสูตรก็เรียนได้ฟรีหมดเลยไม่มีค่าใช้จ่าย
ใครว่างก็นะเดี๋ยวเราใส่รายละเอียดไว้ให้นะครับใครว่างช่วงนี้แล้วอยากจะปรับปรุงร้านหรืออยากจะเปิดร้าน <laughs> ไปเรียนก่อนก็ได้
<laughs>
<laughs> ช่วงนี้เรียนไปเถอะเรียนไปเถอะ
มาเรียนก่อน ช่วงนี้เรียนก่อนใครที่จะเปิดร้านผมเชื่อว่ามันมีโอกาสในวิกฤตซึ่งในแบรนด์ผมอ่ะมันเจอโอกาสในวิกฤตเรียบร้อยแล้วว่า ถ้าวันที่เรากลับมาปุ๊บเราจะมี new business model ลองดูครับ ในวิกฤตเนี่ยคุณเห็นโอกาสอะไรแล้วลองมานั่งทำแผนธุรกิจกันดีๆลง budget ดีๆลงทรัพย์สินต่างๆลงทรัพยากรบุคคลที่คุณจะใช้ดีๆว่ามันเป็นไปได้ไหมนะครับคุณอาจจะได้มีธุรกิจใหม่หลังจากจบโควิดก็ได้ครับ
ครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าทุกคนก็น่าจะได้แง่คิดนะฮะในอีกมุมมองหนึ่งของคนที่อยู่ในแวดวงร้านอาหารและทำมากับมือในเวลาหลายๆปีผ่านตั้งแต่ใหญ่เล็กเล็กใหญ่มาเยอะ
ครับ ครับ
นะครับวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย น่าจะได้ไอเดียได้คำตอบได้ทางรอดได้วิธีการไปไม่มากก็น้อยผมต้องขอขอบคุณน้องต่ายมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ยินดีขอบคุณมากครับพี่ครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามเช่นเดียวกันครับ The Practical Zoomtopia ตอนถัดไปเดี๋ยวติดตามกันได้ว่าเราจะซูมไปหาใครนะครับในตอนหน้าวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ